สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ เลขม้าวิ่ง เลขม้าเร็ว แล้วก็วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก่อนอื่นครับ มาเบิ่งเลขลับสงขลาก่อนครับผมเนาะ ตอนนี้เที่ยงกว่าครับผมเนาะ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว เลขจะออกแล้วครับผม นี่ครับ เลขลับสงขลานะครับ โค้งสุดท้ายมื้อเช้านี้ครับผมเนาะ เพิ่นโทรมาครับผม เพิ่นว่า พหัสเอาไปเม็ดเดียวนะ งวดนี้โค้งสุดท้าย 15 ตัวเดียวนะครับ 15 ตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับผมเนาะ เลขหลุดวงในครับ เลขหลุดวงใน งวดที่แล้วนะครับ 859 59 ครับ 859 59 ครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับผม 873 37 ครับ 873 37 นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ 873 นี่ครับ 873 37 นะครับ เลขหลุดวงในนะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับ นี่ครับ 59 ครับผมเนาะ เม็ดเดียวครับ นี่ครับผม งวดนี้ครับ งวดนี้ แคปหน้าจอครับผม 873 37 นะครับ มาดูของพี่ต่าย อ.ลับแลดีกว่าครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ วิ่งล่างเงินล้าน แล้วก็เลขม้าวิ่ง เลขม้าเร็วนะครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งล่างเงินล้าน นี่ครับผม 998 เม็ดเดียวครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ 998 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ 998 เม็ดเดียวนะครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ แล้วก็เลขม้าวิ่งนะครับ เลขม้าวิ่ง เลขม้าวิ่งครับ 8839 นะครับ 8839 นะครับ แคปหน้าจอครับ 8839 ครับ เลขม้าเร็วครับ เลขม้าเร็ว 883 นะครับ เลขม้าเร็วนะครับ 883 นะครับ นี่ครับ แล้วผมมีเลขมาเร็วมาแบ่งปัน FC ทางช่องอีกครับผมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนสิ เลขมาเร็วมาแบ่งปัน FC ทางช่องอีกครับ นี่ครับผม เลขมาเร็วอีก1ใบนะครับ415ครับ1415แล้วก็45นะครับ แล้วก็005เม็ดเดียวครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ005เม็ดเดียว แล้วก็415ตัดเล่น2ตัวครับ14 15แล้วก็45นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็อีกใบนะครับอีกใบของพี่ต่ายนะครับที่ว่าอะไรนะ นี่ครับผม ล่างตรงๆ9ชุดนะครับผมนี่ครับ งวดก่อนก็37ตรงๆนะครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ ให้56ครับเลขออก65นะครับ นี่ครับงวดนี้นะครับ9ชุดล่างตรงๆครับ17 18 19 27 28 29ครับแล้วก็47 48 49ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ล่าง9คู่ตรงๆครับของพี่ต่ายอลับแลครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเขียนวิ่งล่างเงินล้านให้ FC ทางช่องนะครับวิ่งล่างเงินล้านครับ ของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ อลับแลครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ ให้มา ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง9 9 8เม็ดเดียวครับ9ครับ9 8ครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายอลับแลนะครับ998นะครับ ลงวันที่16/10/67ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ ลงชุดนี้ด้วยดีกว่านี่ครับล่าง9ชุดตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ ล่าง9ชุดตรงๆนะครับ เผื่อมี FC ทั้งช่องสนใจครับผมเนาะ นี่ครับวิ่งล่างเงินล้านครับ อ.ลับแลครับ ล่างตรงๆครับ ล่างตรงๆ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วครับผม ฝ่าวลงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ 17 18 19 ครับ แล้วก็ 27 28 29 ครับ แล้วก็ 47 48 49 ครับ โอเคครับผมเนาะ ลงวันที่ 16 ครับ ทับ 10/67 ครับ นี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านแล้วก็ล่างตรงๆ 9 คู่นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม นี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ 9 เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียวครับ 98 ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ล่างตรงๆนะครับ 9 คู่ครับผมเนาะ 17 18 19 ครับ 27 28 29 ครับ แล้วก็ 47 48 49 ครับ นี่ครับ วิ่งล่างเงินล้าน นี่ครับ เลขม้า วิ่งม้าเร็ว อ่ะ ม้าวิ่ง แคปหน้าจอ เลขม้าเร็ว แคปหน้าจอ แล้วก็มีเลขม้าเร็วนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ผมได้มานะครับ นี่ครับ 4151 415 45 ตัดเล่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ 005 ครับผม เอา กะสุดท้ายนี้ครับผมเนาะ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ